ถ้าไม่ทำอย่างนี้เด็กๆเคี้ยวโดนกระเทียม อันนี้อย่าทำ อย่าทำเหมือนป้าเกดนะจ๊ะเพราะป้าเกด ไข่บ้านป้าเกดซื้อ ของเจ้าที่ซื้อประจำจ้า ของเขาการันตีได้จ้า ขายดิบขายดีจ้าเจ้านี้ส่งทั่วตลาดพยุหะ เมนูไข่จ้า ไม่มีอะไรทำก็กินไข่นี่ละจ้า เบาเบาเบาแก๊ส เบาแก๊สแล้วก็ใส่บึ้มถั่วจ้า ใส่ไป วันนี้ป้าเกดรีบจ้ะ ทำความหอมจ้ะ ช้อนหนึ่งจ้า ซีอิ๊วขาวนะจ๊ะ อ่า ฝาเขียวจ้าหนึ่งช้อนจ้าเดี๋ยวจะเค็มไปจ้า โอเรหน่อยจ้า โอ้ย กระเด็นขึ้นซ่านจ้า เก็บมาจ้า ผงปรุงรสหมู up to you up to me ต่อไปต่อไป next next station เราก็จะมาใส่ วุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้นจ้ะ ป้าเกดทำไปป้าเกดก็ลืมนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆก็ ดูเอาจ้า บ้านไหนไม่กินเค็มก็ลดปริมาณซอสลงมานะจ๊ะ พอก่อนจ้า เผื่อจะได้สักสองแสนจ้า เห็นไหมจ้าสีสันน่าทานเลยจ้า ทำไม่ง่ายมีอะไรก็จัดไปใส่ไปจ้า แต่ป้าเกดชอบอย่างหนึ่งป้าเกดขอใส่หน่อยนะจ๊ะ อันนี้ความชอบส่วนตัวจ้า ความชอบส่วนตัวนะจ๊ะ ไม่ต้องทำเหมือนป้าเกดก็ได้นะจ๊ะ อันนี้คือป้าเกดชอบเองจ้า ใส่ไป ถ้วยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วจ้า อร่อยชัวร์จ้า ป้าเกดขี้เกียจล่ำไรเลยจ้า ป้าเกดจะตักเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ไข่จ้า ใครรู้ช่วยตั้งชื่อป้าเกดหน่อยนะนะว่าป้าเกดผัดอะไร ช่วยตั้งชื่อป้าเกดด้วยนะจ๊ะ ว่าป้าเกดผัดอะไร ไปนิดแล้วจ้า ช่วยตั้งชื่อช่วยป้าเกดหน่อยนะจ๊ะว่าป้าเกดจะเรียกว่าผัดอะไรดี ผัดผักรวมมิตรก็ไม่ใช่ ผัดผักวุ้นเส้น สามารถเป็นอาหารทานเล่นก็ได้นะจ๊ะ เพิ่มมะนาวไปจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ป้าเกดด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ช่วยตั้งชื่อป้าเกดด้วยนะจ๊ะว่า ผัดจานนี้คือผัดอะไรกันแน่ โอเค บ๊ายบาย see you next video จ้า จุ๊บจุ๊บ thank you very much you're welcome to my channel จ้า but I don't know too but I I cooking see you next video จ้า จุ๊บจุ๊บจ้า บ๊ายบาย.